สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับของร้าน PS Motor ร้านรถมือสองคุณภาพดี ราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องย้อมแมว มีบริการหลังการขายโดยช่างมีประสบการณ์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมารีวิว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด สีเทาคันนี้เลยดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ เอ ที ระดับพรีเมียมในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ทาง Honda เนี้ยได้จัดว่าคันนี้เป็น All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนโฉมนะครับ ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยเปลี่ยนตรงที่เอ่อไฟหน้านะครับ ไฟหน้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ซึ่งเอ่อไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยเช่นกันนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะให้ความสว่างมากๆเลยนะครับ เวลาตอนกลางคืนนะครับ เวลาขับในถนนที่ไม่มีไฟในเวลากลางคืนเนี่ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆได้ดีกว่าไฟฮาโลเจนธรรมดาหรือไฟหลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนต่อไปของตัวรถกันดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ combine brake นะครับ คือเบรกเนี่ยจะกระจายแรงเบรกระหว่างเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ซึ่งจะทำให้การทรงตัวเนี่ยทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คแบบ telescopic หนึ่งคู่นะครับ หน้าแล้วก็โช้คหลังเนี่ยจะเป็นโช้คแบบ unit swing นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ ตัวยางเนี่ยจะเป็นล้อขนาด หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ยางหลังจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นั่นเองนะครับ ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะพูดถึงระบบของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องคันนี้นะครับ จะเป็นระบบ อี เอส พี แล้วก็ระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับ ระบบพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะช่วยในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ของตัวเครื่องนะครับ จะขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีอัตราการประหยัดน้ำมันที่มากกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้ปล่อยควันเสียเนี่ยได้น้อยลงเทียบกับรุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดต่อไปของตัวรถกันดีกว่านะครับ ก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องสักครู่นะครับ โอเค หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Digital แล้วนะครับ จะไม่มีระบบอนาล็อกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ก็จะมีอ่าทั่วๆไปนะครับ ก็จะบอก ความเร็วใน ตอนนั้นๆนะครับ แล้วก็บอกเวลาบอก น้ำมันว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็บอก โอ ดี โอ นะครับ หรือว่าเอ่อรถคันนี้วิ่งไปแล้วกี่กิโลนะครับ แล้วก็ไฟไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็จะมีระบบ idling stop อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราเปิดมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมี console box อยู่ตรงนี้นะสามารถเก็บของได้เล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าตังค์เล็กๆนะครับ และช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เกี่ยวกับพวก ไรเดอร์นะครับ ก็ใช้ดีมากๆเลย ตัวนี้นะครับ ระบบเปิดปิดกุญแจนะครับ จะเป็นระบบเตาแก๊สไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ใช่ระบบเเสียบกุญแจธรรมดานะครับ นี่นะครับแต่ผมจะลองสาธิตเวลาเปิดถังน้ำมันให้ดูนะครับ เวลาเปิดถังน้ำมันเนี่ยเราต้องหมุนไปที่ตรงนี้นะครับ จะอ่านว่า seat and fuel นะครับ seat เนี่ยแปลว่าเบาะนะครับ fuel แปลว่าน้ำมันนะครับ หรือแปลว่าเชื้อเพลิงก็ได้ เดี๋ยวผมจะเวลากดเปิดให้ดูนะครับ เวลากดเปิดเนี่ยกดตรงนี้ ปุ๊บ ถังก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวถังน้ำมันเนี่ยจะรองรับน้ำมัน เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ ตัวถังสามารถบรรจุได้ แปด ลิตรเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดเป็นที่ตัวเบาะกันดีกว่านะครับ เบาะกดตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะใหม่ไม่มีรอยล้มเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเท่าไหร่เลยนะครับ รถรักษาสภาพดีมากๆเลย นะครับ ตัวกล่อง U-Box ตัวนี้เนี่ยจะบรรจุของได้ประมาณ ยี่สิบแปด ลิตรนะครับ หรือใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบเลยหนึ่งใบ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไว้เก็บของเก็บเอกสารเก็บกระเป๋าได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดต่อไปกันดีกว่า นี่นะครับโช้คหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นโช้คแบบ unit swing แบบมีหนึ่งคู่นะครับ อย่างคลิกบางคันเนี่ยจะมีโช้ค unit swing แบบหนึ่งข้างเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซับแรงกระแทกเนี่ยก็จะซับได้ค่อนข้างแย่กว่า พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันที่ระบบไฟกันดีกว่า ไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ จะไม่ใช่ไฟหลอดอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่อ ความสว่างเลยนะครับ ความสว่างเนี่ยสว่างมากๆในเวลากลางคืนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบไฟแล้วก็ระบบเครื่องของตัวคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค กดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็หมุน ไปที่ตรงนี้นะครับ โอเค สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบไฟกันก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดปกติเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายหน้า เลี้ยวซ้ายหลังติดปกตินะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาติดปกติเลยนะครับ ขวาหลังก็ติดปกตินะครับ แตรนะครับ ติดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองบิดผมจะลองบิดให้ดูนะครับ นี่ครับบิดเป็นมานะครับ นี่นะครับเครื่องทำงานปกติเลยนะครับ ริ้วรอยคันนี้นะครับผมให้เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องสักครู่ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมพาชี้ ดูเป็นจุดๆไปเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นรอยเอ่อ เป็นรอยของแบบว่าคนใช้ทั่วไปนะครับเป็นรถมือสองนะครับนี่หนึ่งรอยขีดข่วนนะครับตามการใช้งาน แล้วก็ จะมีรอย ตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ รอยตรงนี้นิดนึง แล้วก็ รอยตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ คือรอยพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่รอยล้มนะครับมันเป็นรอยแบบ เอ่อไปตลาดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปขีดข่วนกับรถข้างๆอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเจ้าของเก่าบอกผมมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของรอย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดราคาคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ รถ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีเทาคันนี้นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมโปรโมชั่นไปเลยอีกห้าโปรโมชั่นนะครับก็คือโปรโมชั่นแรกนะก็คือฟรีโอนฟรีภาษีฟรีต่อพรบนะครับก็คือท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรื่องพวกนี้ผมจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบด้วยนะครับก็คือก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับระบบไฟต่างๆเช็คให้เรียบร้อยเลยนะครับ โปรโมชั่นที่สามนะครับก็คือส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตจังหวัดพวกนี้นะก็คือส่งฟรีหมดเลยนะครับหรือถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดนอกเหนือจากนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ โปรโมชั่นที่สี่นะครับผมมีบริการหลังการขายด้วยนะครับคือถ้าสมมติท่านมีปัญหาเรื่องระบบเครื่องระบบไฟระบบอื่นเนี้ยนำรถเข้ามา service ที่ร้านผมไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับภายในสามเดือน โปรโมชั่นสุดท้ายนะครับ โปรโมชั่นที่ ห้า เฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับ วงเล็บเลยนะครับ เฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้น ก็คือถ้าท่านซื้อรถคันนี้เนี่ย ผมจะแถมเงินให้ไปเลยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือซื้อรถแถมเงินนั่นเองนะครับ แถมไปเลยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าท่านถ้าท่านพาเพื่อนมาซื้อรถเนี่ย ร้านผมมีรถหลายคันมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Wave Honda Click Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ Honda Dream หรือว่า Yamaha Aerox นะครับ เอ็ม ที สิบห้า หรือว่าจะเป็น ซี บี ซี บี อาร์ นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับ ถ้าท่านพาเพื่อนมาซื้อนะครับ ผมก็จะมีมีค่านำพาให้ท่านไปอีกเลยคนคันละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าท่านสนใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ